คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่นะครับสำหรับทำการเกษตรนะครับสำหรับทำเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลหนองสวงนะครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่นะครับสำหรับทำการเกษตรนะครับสำหรับทำเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลหนองสวงนะครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ห่างจากตัวชุมชนหนองสวงนะครับซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่มาประมาณสามกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับด้านหน้านี้ตรงไปนะครับสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนหมายเลขสองศูนย์หกแปดเส้นหนองสวงด่านขุนทดหรือหนองสวงโนนไทยไปยังตัว อำเภอเมืองนครราชสีมาได้นะครับห่างจากถนนมิตรภาพลงมาแค่ยี่สิบกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเข้ามาทาง ทางแยกเข้าตัวอำเภอขามทะเลสอนะครับซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอขามทะเลสอมาประมาณสิบสี่กิโลเมตรแค่นั้นเองครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือ อยู่ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของแปลงที่ดิน เป็นถนนสาธารณะนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ มีหน้ากว้างติดถนนนะครับสาธารณะทางทิศใต้นะครับตรงไปนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร ฮะด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเราจากบริเวณต้นต้นเต็งใหญ่ตรงนี้นะครับมีต้นเต็งใหญ่มีแนวต้นไม้อยู่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรายาวตรงไปอีกประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรไปจนถึงถนนสาธารณะทางทิศเหนือ ทางด้านปลายนู้นเลยนะครับจะเป็นถนนสาธารณะด้วยนะครับ ทางทิศเหนือก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับมีความยาวติดถนนสาธารณะทางทิศเหนืออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่นะฮะ เป็นที่ดินของเรานะครับเป็นทั้งที่ไร่และที่นานะครับเป็นที่ นาน้ำฝนนะครับพื้นที่จะเป็นที่ สูงนะครับเป็นที่สูง อยู่ระดับเดียวกับถนนด้านหน้าเลยนะครับ ทำทั้ง ที่นาและที่ไร่นะครับมีไร่ข้าวโพดแล้วก็ เป็น ข้าวนาปีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ลักษณะของ ความสูงต่ำของแปลงที่ดินนะครับด้านบนนะครับด้านบนนู้นนะครับด้านหน้าของเรา จะเป็นที่ไร่นะครับเป็นที่สูงนะครับอาจจะสูงกว่าถนนด้วยนะครับ สำหรับที่นาก็จะอยู่ระดับเดียวกับถนนพอดีนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับกว้างประมาณเจ็ดเมตรได้นะครับมีโครงการที่จะพัฒนาเป็นถนนหินคลุกและถนนคอนกรีตตามลำดับนะครับเนื่องจาก เป็นเส้นทางเชื่อมนะครับเข้าไปยังตัวตำบลหนองสวงนะครับมีอบต.หนองสวงมี โรงเรียนขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ห่างจากหมู่บ้านห่างจากชุมชนมาประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ นี่นะด้านหน้าก็จะเป็น ด้านหน้ารถของผมก็จะเป็นถนน ถนนเส้นหลักนะครับของเราจะอยู่ถัดจากถนนเส้นหลักนะครับเลี้ยวลงมาแค่ ประมาณสักยี่สิบเมตรแค่นั้นเองนะครับ สามารถวิ่งต่อไปยัง ถนนลาดยางเส้นหลักได้นะครับประมาณสามกิโลจะไปเป็น หมู่บ้านบ้านกลุ่มพญานะครับ นี่ฮะถนนหน้าแปลงที่ดิน ด้านหน้านู้นนะครับด้านท้ายของเรา ตอนตอนนี้ได้เป็นถนนหินคลุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขาดแค่ ช่วงแรกๆตรงนี้นะครับอีกประมาณ ไม่กี่ สิบเมตรนะครับก็จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับห้าสิบแปดไร่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดทั้งหมดสามใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับ เนื้อที่ห้าสิบแปดไร่นะครับเจ้าของ ต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ที่ดินอำเภอ ขามทะเลสอนะครับบริเวณตำบลหนองสวงเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากเป็นที่ที่อยู่ไม่ไกลจาก ถนน มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับหรือ ถนนวงแหวนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับห่างจากตัวอำเภอขามทะเลสอมาแค่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับสำหรับจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์อำเภอขามทะเลสอก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ จากถนนมิตรภาพลงมาแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับถือว่าไม่ไกลเลยนะครับบริเวณ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นอ่าเป็นบ้านสวนนะครับไฟฟ้าประปายังไม่ถึงนะครับห่างประมาณกิโลครึ่งนะครับ เป็นถนนที่วิ่งต่อไปยัง บ้านหนองสวงได้นะครับนี่นะฮะ จะเป็นภายในแปลงที่ดินของเรา เป็นที่นานะครับเป็นที่สูงนะครับเป็นที่นาที่ สูงระดับเดียวกับถนนเลยนะครับตรงนี้นะครับทำนาทำไร่ได้นะครับ ด้านบนจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับตรงนี้ก็ อาจจะทำเป็นนาข้าว หอมมะลินะครับเป็นข้าวนาปี เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะครับด้านละสองร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยหกสิบเมตรเลย เหมาะสำหรับมาทำเป็นบ้านสวนนะครับทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ทำเป็นฟาร์มวัวได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับเนื้อที่ห้าสิบแปดไร่นะครับแปลงนี้ ถือว่า สวยงามนะครับทำเป็นสวนป่าก็ได้นะครับด้านในก็จะมีต้นไม้อยู่หลายต้นนะครับ ต้นเต็งต้นรังนะครับแล้วก็เป็นต้นสะเดานะครับเป็นไม้ป่ารวมๆนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นแนวของต้นยูคาลิปตัสนะครับ เป็นที่สูงไม่มีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยแปดเมตรเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ราคาถูกๆนะครับถูกกว่า ท้องตลาดแน่นอนนะครับเจ้าของขายแค่ ไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับว่า จุดสิ้นสุดของเราจะอยู่บริเวณไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ อตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ จุดสิ้นสุดของแปลงที่ดินของเรานะครับ จุดสิ้นสุดของเรานะครับจะอยู่บริเวณ แนวคันดินบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปนะครับ ไปจนถึง เกือบจะถึงถนน ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดถนน สองด้านนะครับ คือบริเวณ ทางด้าน ทิศใต้นะครับและทิศตะวันตกนะครับจุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดแปลงที่ดินทางด้านทิศตะวันตกนะครับของเราจะมีหน้ากว้างนะครับ ยาวประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับเป็นถนนสาธารณะเป็นถนนหินคลุกลักษณะแบบนี้นะครับ ถนนกว้างหกเมตรนะครับแล้วก็ตรงไปจะเป็น ชุมชนขนาดใหญ่นะครับชุมชนหนองสวงนะครับจะมีวงเวียนหนองสวงมีอนามัยมี โรงเรียนนะครับมีตลาดหนองสวงห่างจากนี้ไปประมาณสามกิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับไปต่อยัง ถนนมิตรภาพหมายเลขสองได้นะครับซึ่งจะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับมีโครงการที่จะ ทำเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะครับเนื่องจากเป็นเส้นทางหลัก เชื่อมระหว่าง บ้านหนองสวงนะครับ ด้านหน้าตรงไปนี่ก็จะไปออกยัง ถนนหมายเลขสองศูนย์หกแปดเส้น หนองสวงโนนไทยนะครับหรือเส้น หนองสวงด่านขุนทดนะครับตรงนี้ไปได้นะครับอยู่ห่างจากถนน สองศูนย์หกแปดนะครับมาประมาณสามกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ถนนกว้างมากๆเลยนะครับ ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับเหมาะสำหรับที่จะ มาทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ ทำเป็นฟาร์มได้นะครับอยู่ห่างจากหมู่บ้านห่างจากชุมชนมานะครับประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นกระท่อมทำสวนนะครับ มีสุนัขเฝ้าอยู่นะครับแล้วก็ เป็นที่นานะครับเป็นที่นาสวยๆเขียวๆนะครับของชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ สามารถดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับราคานะครับยกแปลง อยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท คูณด้วยห้าสิบแปดไร่นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับปัจจุบันติดภาระ จำนองอยู่ที่ธนาคารธกสนะครับ ต้องการขายเพื่อใช้หนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ เป็นที่ไร่และที่นานะครับรวมๆกันนะครับติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับบริเวณนี้จะเป็นเส้นทางหลัก เชื่อมระหว่าง บ้านหนองสวงนะครับไปยังบ้านกลุ่มพญาได้นะครับไปถนนหมายเลขสองศูนย์หกแปด ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับทำสวนป่านะครับหรือทำเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับตรงนี้ห่างหมู่บ้านห่างชุมชนมานะครับ ประมาณสองกิโลเมตรนะครับไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับใช้เป็นโซลาร์เซลล์ได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ